สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคย จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ อีกแปลงนะครับ มีที่ดินสองแปลงอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ได้นำมาเสนอให้ท่านได้ดูในวันนี้ แปลงแรกเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ ส่วนแปลงที่สองเป็นสวนผลไม้รวม จะมีที่ดินของท่านอื่น กั้นกลางอยู่นะครับ ที่ดินสองแปลงอยู่ท่ามกลางบรรยากาศวิวเขาล้อมอากาศดี วิวเขาพระวิวเขาใหญ่นะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ด้านหน้าติดถนนสาธารณะเป็นถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตรนะครับ รถสวนกันได้สบาย ที่ดินแปลงแรกนะครับ เนื้อที่ตามโฉนด สามไร่ เก้าสิบหก ตารางวา เอกสารสิทธิ์ โฉนดคุดแดง นสสี่จ นะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณประโยชน์ เป็นถนนคอนกรีต หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต สี่สิบสาม เมตร ถนนคอนกรีต กว้าง หก เมตรนะครับ รถสวนกันได้สบาย ส่วนด้านข้างความยาวลึกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ด้านหน้าแปลงที่ดิน ทั้งแปลงที่หนึ่งและแปลงที่สอง หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นพื้นที่ราบเรียบสูงเสมอถนนนะครับ ในที่ดินยังไม่มีสิ่งปลูกสร้าง มีต้นยางขนาดใหญ่อยู่สองต้นนะครับ เป็นที่ดินวิวเขาล้อมนะครับ อยู่ใกล้ภูเขาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นด้านข้างของแปลงที่หนึ่งนะครับ มีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านแปลงนี้นะครับ ที่กั้นอยู่ระหว่างแปลงที่หนึ่งและแปลงที่สองนะครับ ส่วนที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินแปลงที่สองนะครับ เป็นแปลงผลไม้รวมหลายชนิด ล้อมรั้วแบบคาวบอย ความสูงประมาณเมตรกว่าๆนะครับ มีหลักเขตแดนอย่างชัดเจน ถ้าหากท่านยืนหันหน้าไปทางที่ดิน ด้านซ้ายมือของท่านก็จะเป็นหลักเขตแดน หลักนี้นะครับ น้ำประปาไฟฟ้าต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อที่ตามโฉนดนะครับ สี่ไร่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวา เอกสารสิทธิ์ โฉนดคุดแดง นสสี่จ นะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณประโยชน์ เป็นถนนคอนกรีต หน้ากว้างติดถนน เจ็ดสิบสี่ เมตร นะครับ ถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตร รถสวนกันได้สบายนะครับ ส่วนด้านข้างความยาวประมาณ เก้าสิบ เมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับส่วนประตูหน้าแปลงที่ดินเปิดปิดเข้าออกทำด้วยสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ แบบสวยงามส่วนตรงนี้จะเป็นหลักเขตแดนด้านขวานะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าไปทางที่ดิน หลักเขตแดนด้านนี้จะอยู่ด้านขวามือของท่านนะครับ ที่ดินแปลงที่หนึ่งและที่ดินแปลงที่สอง พื้นที่สูงเสมอถนนแล้วนะครับ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศ วิวเขาล้อม อากาศดี ถนนหน้าแปลงก็กว้างใหญ่นะครับ หก เมตร รถสวนกันได้สบาย เข้าออกได้หลายทางนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงนะครับ ที่มีรูปแปลงที่สวย เป็นสี่เหลี่ยมเกือบจัตุรัสเลยนะครับ ในพื้นที่ก็ได้ปลูกไม้ผลไว้หลายชนิดนะครับ เช่น ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง อายุ สอง ปี หนึ่งร้อยสิบ ต้นนะครับ ทุเรียนพันธุ์ยาวลิ้นจี่ ห้า ต้น พันธุ์ก้านยาว สิบห้า ต้น พันธุ์หลินลับแล และพันธุ์หลงลับแล อย่างละ ห้า ต้นนะครับ มีเงาะโรงเรียน นาสาร สิบ ต้น ลิ้นจี่ พันทวาย สี่สิบ ต้น และยังมีกล้วยอีกหลายชนิดนะครับ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยหิน และกล้วยไข่นะครับ มีมะปรางหวาน พันทุนเกล้า แปด ต้น กระท้อนห่อ สอง ต้น มะยงชิด สี่ ต้นนะครับ ส่วนไม้เนื้อแข็ง ไม้ยืนต้น เป็นไม้มงคลนะครับ ก็จะมีไม้สักทอง เจ็ดสิบ ต้น ไม้ยางนา สามสิบ ต้น ปลูกไว้ริมรั้วเป็นแนวเขตแดนนะครับ ในพื้นที่สวนผลไม้ ได้วางระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ ไว้เต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรดน้ำต้นไม้ ก็จะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่สามแท้ง เครื่องปั่นน้ำ และได้วางระบบน้ำระบบไฟ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน วิวเขาล้อม อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ สถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่า จังหวัดนครนายก ห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดพรามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดง เจ็ด กิโลเมตร นะครับ แท้งน้ำขนาดใหญ่ สาม แท้งนะครับ พร้อมเครื่องปั่นน้ำ ระบบน้ำระบบไฟ ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแค่ท่านไปกดสวิตช์ ระบบก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนด้านข้างของแปลงที่ดินก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านทั้งด้านหน้าด้านหลัง ไม่แออัดและก็ไม่เปลี่ยวนะครับ เป็นส่วนตัวสงบร่มรื่น อากาศดีนะครับ แท้งน้ำขนาดใหญ่ พร้อมมอเตอร์และระบบน้ำที่ได้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง อยู่ใกล้ตัวจังหวัดนครนายก เก้า กิโลเมตร อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล สิบแปด กิโลเมตร และยังอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ เป็นสวนผลไม้ที่มีทุเรียนมากมายหลายสายพันธุ์นะครับ และก็ยังมีผลไม้อื่นอีกหลากหลายนะครับ ท่านที่สนใจสวนผลไม้รวมและที่ดินว่างเปล่า บรรยากาศดี วิวเขาล้อม อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว การเดินทางก็สะดวกสบาย แปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ